สวัสดีครับ ผมบอยปกรณ์ครับ brand ambassador ของ Haier นะครับผม ยุคโควิดแบบนี้ครับ หลายๆคนนะครับคงจะได้โชว์ฝีมือทำอาหารอยู่ที่บ้านกันใช่ไหมครับ บ้านผมก็เหมือนกันครับ มีสมาชิกอยู่หลายคนเลย ผมจึงต้องเตรียมวัตถุดิบในการทำอาหารเอาไว้ให้พร้อมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเก็บวัตถุดิบครับ ผมจึงต้องมีตัวช่วยให้ทุกอย่างสดใหม่ ให้อาหารของผมอร่อยได้อย่างโปร และนี่คือตู้เย็น Haier Multidoor ครับ ที่ Cooking Lover ทุกคนต้องมีไว้ในครัว นวัตกรรมที่ผมชอบครับก็คือ เอช ซี เอส เทคโนโลยีครับ ที่มีทั้ง เอช ซี เอส Moist Zone ที่จะช่วยให้คุณสามารถรักษาความสดของผัก แล้วก็ผลไม้ได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานกว่า เจ็ด วัน นอกจากนี้ครับยังมี เอช ซี เอส Dry Zone ช่องแช่ของแห้งครับ ที่ควบคุมความชื้นอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ไม่ว่าจะของสดหรือของแห้งก็จัดมาได้เลยครับ Haier พร้อมเสมอ หรือถ้าเป็นสายทานเนื้อนะครับ โอ้โห สบายเลยครับ ด้วย Magic Room ช่องที่คุณสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการครับ ตั้งแต่ลบสิบแปดถึงห้าองศานะครับ ซึ่งคุณสามารถนำเนื้อที่แช่เอาไว้ออกมาประกอบอาหารได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอน้ำแข็งละลายครับ เห็นไหมล่ะครับว่าตู้เย็น Haier Multidoor Series ตู้นี้ครับ ช่วยให้คุณจัดเก็บวัตถุดิบ เพื่อการเป็นเชฟจำเป็นได้อย่างโปร